สวัสดีครับ พบกับช่องแล้วแต่ตามสดเตอะนะครับ วันนี้ผมก็จะพา มาขุดจิกุงนะครับหรือว่าจิโปมหรือว่าจิ้งหรีดใหญ่นะครับ จิกุงบ้านเฮานี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมี เสียมนะครับ แล้วก็ขบกนะครับ เขาไปขุดกันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเสาะหูกันเลยครับ นี่ครับปะแล้วครับหูแหละครับ นี่นะครับหูมันครับ นี่ครับ หมูมันจะประมาณนี้นะครับ ขุยมันนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยครับ เราก็แซะฟองหูมันก่อนนะครับ ว่ามันไปตั้งไหนนะครับเนาะ ถ้าไปตั้งไหนเราก็ขุดไปไปเลยครับ นี่ครับหู หูมันมาตั้งเฟ่ครับนี่ ขุดใกล้ก็ไม้มันก็ยังยากหน่อยนะครับหากไม้มันนะครับ นี่ครับหูมันไปตั้งเฟ่ครับนี่ นี่ครับหากไม้มันนะครับแล้วขุดใกล้ก็ไม้นะครับนะ ถ้าดินมันแข็งนี่หูมันจะไม่อยู่ตื้นนะครับจิกุงนี่ ถ้าดินมัน อ่อนนะครับมันอยู่ลึกครับ เราหาไม้แค่ๆครับ นี่ครับหูไปตรงนี้ครับ ขุดต่อครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าจะถึงก็เอาเสียมนะครับเนาะ ดินมันแข็งครับเอาขบกเปิดก่อน เย็นครับจะกินแน่ นี่นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับถึงแล้วครับ นะครับเนาะ นี่ครับถึงแล้วครับ นี่ครับ เราหยิบออกมาแล้วนะครับเนาะ นี่ ตัวแรกของเขาครับ เขาก็ใส่ขวดเลยครับ เตรียมขวดมานะครับ นี่ครับ นี่ครับมัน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 ครับตัวแรกครับ ขุดแล้วผมว่ายังเก่านะครับเนาะ โอเคเรียบร้อยครับ นะครับ ไปต่อครับ หาเลยเลยครับหาหูมันครับ ครับ เราก็หาซอกคอที่มันเป็นขุยนะครับ มันตึงแบบจะยังขุยหมดครับ ขุยหมดดินมันจะ เป็นก้อนน้อยๆครับแต่ขุยจิกุงมันจะ ก้อนใหญ่กว่าครับนี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับขุยที่สองครับ พุ่นขุยครับ นะครับนั่นขุยที่สาม มาครับเขาขุดขุยนี้กันครับ แตะมันครับฟองหูมันอยู่ตรงไปตรงไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหูมันไปทางนี้ครับ นี่ครับ เปิดแตะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับไปทางนี้ครับหู แตะเลยครับ ดินแข็งไหมครับ เอาไม้เข้าแย่ๆก่อนครับ จะไปเอามือแย่เลยครับถ้าใส่หนุ่มมือก็ แย่ได้ครับ แต่ผมเป็นมือเปล่าเนาะ อ๋อตัวนี้อยู่ตื้นครับ ผมไม่พอเนาะ เห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ตื้นครับดินมันไถแข็งครับ นี่ครับหันก้นมาครับหัวเชียร์พอ นี่ครับ นี่ครับ ตื้นขนาดครับตัวนี้ โอ้ปกกี้กำกับหันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัวที่สองของเขาครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับนี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับ ตัวที่สองของเขาครับนี่ นี่ครับ กลับมากันนะครับเอาสควอตมาใส่ครับ นี่ครับ นี่ ใส่ขวดครับ โอเคตัวที่สองหันไปครับ ครับมาดูตัวที่สามครับ นี่นี่ครับ ตัวที่สามของเรา นี่ ถ้ามันใกล้ เขาไหม้แต่หรือว่ามันอยู่ ที่หากไม้เลยนะครับมันจะคุดเนี่ยครับเพราะมันเป็นหากไม้เยอะก็ว่าคุดนะครับ เอาที่มันอยู่ ไกลๆหากไม้หน่อยนะครับ นี่อย่าคุดง่ายมันบ่เกิดหากไม้ครับ นี่ครับ ขุดในขุดในในป่ามันก็อย่าลำบากธรรมดาครับ ก็ไม่มันนะครับ ถ้าขุดในสวนหรือว่า ขุดตีเป็นสวนเป็นสวนลำยงลำไยมันจะง่ายครับ ดินฝุ่ยนะครับ นะครับ นี่น่าจะมีสองรูบ้านกับรูหนึ่งครับนี่ มีสองเขยเขยใหญ่เขยเล็ก นะครับผมมา แซะครับ นี่ครับหู นี่ครับ หูไปทางนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พูดไปเลยครับ พูดไปสักหน่อยก็เอาไม้แย่ครับ ครับ เอาไม้เช็ดน้อยๆแย่ครับ ครับ นี่ครับขนาดอยู่ไกลต้นไม้อยู่นะครับ หากไม่นะครับ ขุดน้อยๆก็ไม่แย่ครับ นี่ครับใกล้จะถึงแล้ว ถ้ากลัวมันเขาคุดใส่โดนใส่ตัวมันก็เอาเสียมเขา ค่อยๆแซะต่อครับ นะครับ โอ้โหยังมาถึงเลยนะครับเนาะ โอ้ไปเรื่อยๆอยู่ครับ ลึกแล้วครับ มันแย่พร้อมครับ โอ้โหอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับ นี่เห็นก็ครับ นี่ผมเชียวมันนะครับเนาะ โอ้ยตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับ งามๆเลยครับ ครับ นะครับเก็บใส่ขวดเลยครับ เราก็เจาะมาโดยเฉพาะเลยครับนี่ครับ เนี่ยลงไป ครับ ไปหาได้เลยครับ มันก็จะโลกน้อยนะครับป่าแถวนี้ อันดับแรกเตรียมตัวเตรียมของมาให้ดีๆนะครับ แต่งตัวให้มิดชิดครับมียากันยุงกันยุงกับทามาเรียบร้อยนะครับ เพราะ ยุงร้ายนักขนาดครับ นี่ครับ หาไปเลยๆครับ นี่นะครับถ้าเป็นขุยมดมันอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นขุยมดนะครับ ดินมันจะก้อนน้อยๆครับ นี่ครับถ้าเป็นขุยจิกุงมันอยู่ประมาณนี้ครับ ดินมันจะก้อนใหญ่ครับ นี่ครับ นะครับทำคุดเลยครับ นี่นะครับตะกี้หาไปหามาเจอของดีครับนี่ครับ ปลาเห็ดขนครับ นี่ครับเห็ดขนเห็ดขนปวกนะครับ ตีนก็ใหญ่ๆประมาณนี้นะครับแต่มันดอกน้อยครับปะดอกหนึ่งครับ โอ้ถ้าปะหลายๆดอกนี่เหมาะเลยครับนี่ นี่ครับ เราไปหาฮูจิกุงต่อเลยครับปะ ยุงนะครับ หน้าฝนหน้านี่ครับ ยุงร้ายนะครับนัก นี่ครับ นี่ครับนี่เขากับป้าแล้วครับนั่นนี่ นี่นะครับนี่ นี่ขวยหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยครับ นะครับแกะเอานะครับ นี่ครับ ครับใจเย็นครับ ของแป้งนะครับ เขาขายกันตัวสองบาทปลายนะครับ กุ้งนี่ครับ มันใกล้ถึงแล้วเราก็ได้เสียมนะครับ นี่ครับ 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 ครับ วิธีการขุดมันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ คร่าวๆครับ ขุดหมอกปอกินนะครับ หมอกปอตามน้ำพริกหมอกปอทอดเท่ากับปอแล้วครับ เอาเบานะครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับสิบกว่าตัวก็ตำน้ำพริกได้ขาบหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ